ดอมหรอกอ๋อดอมนี่แหละ
โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับช่อง TM ซังนะครับ พอดีเรามาอยู่มีคนเรียกร้องมาให้เราเล่นเกมนี้นะ <laughs> คือตอนนี้อยู่กับทีมงานก็คือพี่แฮมแล้วก็น้องเก่งแล้วก็น้องแม็กที่เพิ่งหัดเล่นเกมนะครับเราก็ฝึกให้น้องแม็กเล่นสัก น่าจะหลายตาอยู่ ก็ต้องเราก็จะมาดูกันว่าประสิทธิภาพของน้องในการเล่นครั้งแรกจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเราได้ใช้รถคันนี้นะ คือเรามีรถคันม่วงแต่เราจะใช้รถคันสีฟ้านะเพราะมันจะเป็นการเอาเปรียบผู้เล่นใหม่เกินไปนะ ถ้าโทนพร้อมแล้วกดเลย มันจะเสียเวลาแล้ว เอาเฮ้ย กดเลย
ส่วนนั้นอีก
เฮ้ยเน็ตแดงเอา <laughs> อันนั้นเขียวแล้วเอา โอเค โอเคมาแล้ว <laughs> ไอ้เฮ้ยทำไมกูได้ต้องได้ช็อต comedy <laughs> ซิทคอมแบบนี้ด้วย โอเค ด่านนี้ด่านอะไรนี่มันเป็นด่านที่มีอุโมงค์นะทุกคน แล้วทุกคนเปลี่ยนรถกันมาใช่ไหม
ฮะ
ทุกคนแอบเปลี่ยนรถใช่ไหม
ไม่แอบ
ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวแอบเปลี่ยนรถมานี่มึงแอบเปลี่ยนรถมาไอ้เหี้ย
เอาไม่ได้แอบเรียนด้วยครับ
ไม่เปลี่ยนเหี้ยไม่เปลี่ยนพอง
ไม่พอดีมันขึ้นมาให้เองจริงๆ
พองไม่เปลี่ยนรถเลยไอ้สัตว์ เดี๋ยวได้ เดี๋ยวขออาจจะพูดน้อยหน่อยนะทุกคน เพราะมันต้องตั้งใจมาก
โอ้ยังบางแค่นี้ชนเลยสัตว์ ด่านโอ้ด่านนี้สนามใหญ่อยู่นะมันชนเฉยอ่ะ
โอเคมาแล้ว เก่งเก่ง มึงเหลี่ยม
โอ้ยพี่มอน
เก่งมึงเหลี่ยมไอ้สัตว์ ฮะ
ใครเป็นหัวหน้าการคิดแผนนี้เนี่ย
มึง
โคตรเหี้ยเลยเออใครวะแม่งเอ้ย
ใครเป็นหัวโจเนี่ย
อันนั้นนั่งอยู่แล้ว หัวหน้าแล้วไงก็อยู่ได้ที่สามมันมา อาจจะอยู่ที่สองที่พูดผิด
อะไร นายหัวโจนายคือ
ไอ้เฮ้ยที่สองที่สามมันเล่นกูแล้ว
ขอให้เข้าทางลัดไม่ได้
ก็เป็นแล้วไงอะเข้าได้อะ
เอาก็ตามมันทันอยู่อะครับทำไมหรอ
กูไม่มีนายตาไอ้เหี้ย
ตามมันทันอยู่อะครับโอ้มาหรอฮะโอ้มาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้วพี่มอน
ฮะ
พี่มอนทำไรอะพี่มอนมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ย กดดันไว้เอ้ย
แล้ว
เราเจอคนเกลียนทุกคน
คัดฟ้าสู้ๆหน่อยครับคัดฟ้าคัดฟ้า
ไอ้เหี้ย
อ้าว
กูไม่
โอ้ยพี่มอนทำไรอะเมื่อกี้ โอ้
ไอ้เหี้ยคนนิ่งเลยไอ้สัตว์
เกียนของแท้ เกียนของแท้ หาเรื่อง
โอเค เราจะพูดน้อยนะว่ามันต้องใช้สมาธิมากๆ
หาแล้วพี่แชมป์มาช่วยหน่อย
อะไร
มาช่วยนายหน่อย
เฮ้ย ไล่บีข้างหลังอยู่
ไม่ต้องบี้มา
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งใช้รถม่วงกันหมดเลยร้อยกูใช้คันฟ้าคนเดียวเหรอ ไม่ยุติธรรมเลยนะ
เขาเรียกว่ายุติธรรมสุดแล้ว เขาเรียกว่ายุติธรรมสุดแล้ว
ยุติธรรมตรงไหนวะ
สัจจะไม่มีในกลุ่มโจรเขาจะเรียกนี้เปล่าวะ
ฮะ เราจะไม่มีหมู่โจรจริงๆอ่ะมึงไม่
สัจจะไม่มีในหมู่โจร
มีสัจจะตั้งแต่แรกเลยสัตว์
เด็กดีอยู่นะ
ยังไงวะ
เนี่ยเขาเรียกคนที่เด็กดีคือตรงนี้แหละจริง เป็นการศึกษา
<laughs> ก็แล้วไงอ่ะรถฟ้าแล้วไงโดนเอาเปรียบแล้วไงอ่ะ สถิติใหม่ด้วย
แล้วไงอ่ะ
<laughs> สถิติใหม่ด้วยกู
ก็โดนชนอ่ะถ้าไม่โดนชนก็ที่หนึ่งอ่ะถ้าไม่โดนชน
ไอ้กูโดนเอาเปรียบกูโดนเอาเปรียบ แม็กเองไม่ออกเสียง แม็กก็คือแบบเงียบตั้งใจที่สุดเลย
ไม่เอาด่านนี้เราไอ้
ไอ้เหี้ยกูโดนเอาเปรียบ
ท่านอยู่หน้าห้อง
คิดเอาอะ คิดเอาอะถูก โอเคขอเปลี่ยนรถและไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้ว อะไรมันก็โดนเอาเปรียบ
เอาสถิติใหม่หมดเลยเหรอเกมไวจัง
โดนเอาเปรียบ
เกมไวเกินสถิติใหม่ไวโคตร
ว่า
เอ้ยด่านเนี่ยไอ้ด่านเนี่ย
นี่ไง
ไอ้ที่ทางเรามันเปิด
อันนี้ก็เป็นตาที่สองแล้วกันนะเราจะเล่นสัก3ตาพอแล้วเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป
เองอ่ะ เอาตอนสามแรง
ขี้เกียจตัดไอ้สัตว์
เกินแรงแล้ว
ไม่ทราบว่าเอาไม่เอาผมมาทำอะไร
<laughs> ไม่รู้
เอามาทำอะไรเนี่ย
ไม่คือไอจากที่เราเล่น challenge แม่ครับอะแม่งพูดสุภาพมาแล้วพอคลิปนี้ออกไปก็เหี้ยเหมือนเดิม
คุณปรี
ไอ้เหี้ยเอ้ย
คุณปรี
แต่ทำไมพอเอารถเทมาแล้วกูกากไงวะ เฮ้ย
บ้าชน เรียกผมพลาด
ต่อไปเข้าทางรอบต่อไปไม่เข้าทางลัดละกันเพราะ
โอเค
ไม่เข้า
ว่าทางลัดมันจะติด มีใครรู้
เอามันเข้าได้รอบเดียวเหรอ
ไม่เข้าได้รอบหนึ่งรอบสาม
อ๋อ อ๋อเพิ่งรู้
อ๋อ
<laughs> ไปเล่นมานานแล้วกูเพิ่งรู้
ไม่น่าพูด ไม่น่าพูด
โอเค แล้วก็ไปทางธรรมดาแล้วกันนะ คุยโอ้เกือบ โอ้
สุภาพไหนก็ยูทูบเบอร์
เฮ้ยไม่เป็นไร หลายๆช่องเขาก็พูดภาษาขยายแบบนี้แหละ คำหยาบไม่ถือว่าขยะนะ <laughs> แล้วเอ้ยเราอาจจะแบบตาม feel อะตาม feel ถ้าไทยแบงค์อยู่มันก็จะพูดอังกฤษทำไมวะเฮ้ยกูอยากไต่เขาเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้ใครชนว่าแม่งไต่เขาเลยเฮีย
ไอ้ตะมอนที่ชวนกู
ไม่นะมันไม่ได้ชน
ไม่ไกลพูดมาได้
อีกคนนึงไอ้ที่หนึ่งอ่ะไอ้เก่งอ่ะ
พูดพิมพ์ไม้ได้ตะมอนเนาะไม่ได้ชนอ่ะ
แล้ว
เอาชนตอนไหนเหรออ๋อชนตอนไหนเหรอไม่รู้เลยอะครับชนตอนไหนเหรอ
<laughs> เฮีย ยอมแพ้เลยอ่ะ ยอมแพ้เลย
เอาผมมาทำอะไร
เฮ้ยสถิติใหม่
เอาผมมาทำอะไรอ่ะ
โอ้โหอันนี้เล่นกับกันเองขำๆนะมันก็จะอย่างนี้แต่ค่าลงแรงมันจะดูเท่กว่านี้
แรงไปแรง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  มาเดี๋ยวรอแรงจนมา
ฮะ
โอ้ผมออกแล้ว อะไรกันเนี่ย
มาพี่แม็กมาแรงตาหนึ่งมา
มันไม่ใช่แนวอ่ะ มันเล่นไม่ได้
ไม่ตอนแรกก็จะเอาคันสีฟ้าไงเอาคันสีฟ้ามาแล้วให้เองคันไอ้คันสีม่วงเพื่อที่จะฝึก
อ่ะ
ฝึกฝนให้เองไง
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
แร
<laughs>
ปวดหัวดิ
งแรงแรงปะ มาแรงเลยมา แรงไหมแรงแรงตาหนึ่งจบเลย
ไงแรง
มันไม่ใช่แนวอ่ะ
จะแรงแรงเหรอ
ลงแรงดิ ลงไหม
ฮะ จะแรงจะแรงจะลงแรงเหรอ
แรงเลยแรงเลยมา
แล้วสงสารไอ้แม็กว่ะ
อ๋อพี่แม็กยังแรงกระจอกกระจอกอยู่ผมไม่นี่หรอ
เออลงเลยลงเลยมันเล่นแล้ว
เฮ้ย
ให้ไอ้แม็กเชิญดิให้แม็กเชิญ
ให้พี่แม็กเชิญอะมันจะได้เจอคนกระจอกกระจอกหน่อย
โอเค
เฟรดี้ไอ
นี่ด่านนี้แหละเหมาะกับพี่แม็กด่านนี้
โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นด่าน มันจะเป็นโหมดความเร็วทีม เรามาทดสอบกับบอทกันดูนะ
ไปเดี๋ยวกูลบทิ้ง
เราอย่าแพ้บอท
ไปลบทิ้งนะบอก
คือตอนแรกเราต้องมาฝึกน้องแม็กให้เล่นกับบอทก่อนนะทุกคน
แพ้ลบทิ้งนะ เอาปะล่ะไปลบทิ้งนะ
ไอ้เหี้ย แพ้บอทนี่คือแบบ มึงไอ้เหี้ยแบบมึงเป็นคนหรือเปล่า
ใช่อะไม่แน่
มึงเป็นคนหรือเปล่าแล้วทำไมต้องสุ่มด่านนี้วะทำไมต้องเป็นด่านนี้วะ
ก็มันได้ด่านนี้ไง เฮ้ยว่าเราแบบเอานี่เลยดีกว่า perfect เลย perfect เลย
ชนะ perfect เลยเหรอ
ชนกูทำไมวะเฮ้ย
ไม่มันมาชนเองเนี่ย รถมันความเร็วพอๆกันเห็นไหมยังไม่ได้กด drift ไม่ได้กด boost อะไรเหี้ยอะไรเลย
เพื่อไม่ชนหนึ่งชนหนึ่งแค่บอลแล้วไป ยกเกมทิ้งไง
เอ้ยเกือบ ชน
แค่นี้พอแล้วเนี่ยเอาอะไรเนี่ยบอลตามเฉยเอาเลยเนี่ย
โอเค
ไปเรากดแค่ mini boost พอแล้วป่ะกด mini boost
เหี้ยมึงกระยำเกิน
เอานี่กด mini boost จริงๆป่ะนี่ ได้ mini boost ปั๊บ
เฮ้ยนายตัดฟรานายตัดฟราชนช่วย
สวยงามพี่มอน
เออแปลไว้ถ้าหมดแข่งเดียวอ่ะมันไม่มีในตัดฟ้าให้นะเว้ยถ้าหมดแข่งทีมมันมีตัดฟ้าให้
มีในตัดฟ้า
อ๋อเรียบร้อย
มันมีในตัดฟ้าให้แล้ว
โอ้โหโอ้โหเรียบร้อย
ถ้ามันโค้งเยอะๆในชอบไงในตัดฟ้าโค้งเยอะมันเกิดอะไรขึ้นหรอสมอง
เออทำไมช่วงอันนี้เอาเครือข่ายเ
แอม
เอา
อาเครือข่ายเอ้ยเครือข่าย
เอาไปอยู่อะไรที่โค้ง
เอ้ยไปนู่น
เครือข่าย
เอาเฮ้ยไปอยู่อะไรตรงนั้นหมดเลยอ่ะเอางงนะ
ไม่ตกใจหมดอยู่บอลพุ่งมาแซงไอสัตว์เล่นเกิน
เมื่อกี้เครือข่ายเป็นอะไรไม่รู้
อยู่บอลขึ้นมาแซงไอ้ตกใจเลยเมื่อกี้นี้ แต่เราก็ไม่ซีเรียสนะเป็นบอลเราก็เล่น
แต่เห็นบอลแซงได้แล้วรู้สึกหวั่นๆนะ หวั่นๆหัวใจ
ไม่อยากจะโม้อ่ะก็โกรธแค่ mini boost อะครับ
ใช่เหรอ
ใช่โกรธแค่ mini boost
นั่นน่ะกูชนเลย mini boost
นี่ไง mini boost ไอ้สัตว์
<laughs> ไอ้ mini boost ทำกูซวยใช่ไหม
mini boost ทำเส้นเหรอ
โอ้
mini boost เล่นลิ้น
นี่นะแต่ถ้าเราเข้าที่หนึ่งแล้วไม่มีใครเข้าตามทันสักคันอ่ะมันจะบวกให้เรา10แล้วก็บวกให้เราอีก8
เอาใช่
อะไรวะเนี่ย
ก็ที่หนึ่งอ่ะเอา ก็เล่นกับบอทไอ้เชี่ยเอ้า ไอ้กว่าจะขึ้นอันดับหนึ่งไอ้กูไอ้เชี่ยเด็ด
ที่สองได้ไงแค่ลำหนึ่งแล้ว ไม่เอา
ไม่เมื่อกี้มันพุ่
โอ้ไอ้เหี้ยไม่ชนะ perfect ไอ้สัตว์เอ้ย
งมาโคตรไกลด้วยดิ เนี่ยเข้ามาโคตรไกลอ่ะทะลุเส้นชัยมาโคตรไกลเลย
ชนะ perfect อ่ะมันมีไอ้กล้วยเข้ามาได้
perfect ไง
ไม่ไอ้กล้วยมันเข้ามาไอ้กล้วยมันเข้าได้มัน perfect ด้วยเหรอ
perfect perfect perfect
perfect คือเราเสียอันดับแรกก็คือ perfect
ไม่บอทเข้ามาได้แต่ไม่ยอมรับในตัวบอท
ไอ้เหี้ย
พยายามสูบให้ได้ด่านยากๆแล้วเราค่อยเล่นเต็มสูบ
เคย
แม้กระตามเหรอครับ
โอเคครับก็แค่นี้ก็สามตาเข้ามาแล้ว ก็สำหรับใครชอบก็อยากให้ทำต่อก็คอมเมนต์มาได้ก็สำหรับวันนี้ก็ bye bye แล้วครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยก็ bye bye แล้ว ทุกคน